นม มาเป็นโอรสอยู่ณที่เมืองเทพทอง หลับใน นี่คือแฝดผู้น้องของเจ้ากวยหล่นในสมัยสงคราม
เป็นหลับ หลับประจำ ฝั่งนี้พะยะค่ะ
เทพบรรทม โอรสสา อยู่ในเมือง โอ้โห งานมา แห่งเมืองนี้
ขอเดชะองค์ราชบุตร ราชบุตรเป็นอย่างนี้ยังไม่หายสักที
โอ้ไส้กูปั่นป่วนเลย
เอวดีอย่างนี้น่าไปตั้งคณะนะพะยะค่ะ
นี่คือคู่มั่นของ
อยู่ใน ตำหนัก ทอง เอ้ย นานมา เอ ย ทม อยู่นี่ เอ่ย มานาน เอ่ย โอรส ข้าพเจ้าเอง
ไขลานหน่อยไหมพะยะค่ะ
ราชโอรสเทพบรรทม มีเสด็จพี่ เสด็จพี่ของเรา โอ้ยแสบทั้งคืน ท่อแอร์ก็ไม่ยอมซื้อขัด ข้าพเจ้าเก่งเหลือเกินตานิ่มเอาสองเอาสามเรื่องมารวมเป็นเรื่องเดียว
เฮ้ยพระองค์ท่าน
ช่างอัจฉริยะเหลือเกิน
อย่าว่าอาจารย์ผมนะ
เนี่ยพี่สาวถูกต้องแล้วดูลิเกมาให้มันได้รสชาติ มีทั้งลำทั้งร้องมีทั้งง่วงมีทั้ง ข้าวต้มเมื่อไหร่จะมาเลี้ยงเราสักที ทางแม่ครัวสงสัยจะหลับแล้ว แต่ก็ยังดีนะว่าเรามีเสด็จพี่ของเราอีกคนหนึ่งว่า ยังไม่หลับยังไม่หลับ เสด็จพี่ของเรา ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ เทพทอง องค์กษัตริย์เทพ ที่เขาถ่าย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 ออกวีโอเลยเหรอ อ๋อ
วิดีโอ
ขอบขอบคุณมากครับ
ไปรับตังค์ก่อนพะยะค่ะ
ช่วยประคองกูหน่อย มึงประคองเหมือนกูพิการยังไงก็ไม่รู้ มาเองดีฝ่ามั้งวะ ขอบคุณพี่สาวมากครับ ที่มีรางวัลน้ำใจให้ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ ครับ โอ้ย
ยุงตัวไว้ก่อน
โอ้โอ้พี่ครับพี่ โอ้ โอ้ โอ้มีมุกเหมือนกันนะเราอะนะ โอ้ย ทางนี้ก็พอ อู้ทิมเข้าเนื้อเลย
พี่เขาบอกว่ากูก็ใส่เสื้อมาบริสุทธิ์
พี่ครับ ไม่ใช่บริสุทธิ์นี่หนังจริงครับ หนังจริงโอ้ยตายทิมเข้าเนื้อเลย ขอบคุณครับพี่สาว ครับ คุณแม่แม่แม่ คุณแม่อย่าเพิ่งนอนนะ เห็นแม่ยิ้มได้ผมก็ดีใจแล้ว เออ แต่ยังไงก็อยู่กันด้วยกันก่อนนะแม่นะ โอ้เวรกรรมชีวิตกู กูจะประคองตัวเองไม่รอดต้องประคองมึงอีก ประคองนพรัตน์ไปคนหนึ่งแล้วกู ไม่รู้ป่านชนี้ นพรัตน์จะกลับหรือยังยังไม่กลับหรอกเพราะมันมีหลายฉาก แกล้งมันให้อยู่นึกจะเลิกเลย พระเจ้าเองราชรถเทพบรรทมคิดถึงเสด็จพี่เหลือเกิน